กราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวอำเภอหนองมะโมงเขตสองทุกท่านผู้สมัครสจนายปกรณ์เทพพจรเบอร์สองเบอร์สอง เบอร์สองขอโอกาสพี่น้องชาวอำเภอหนองมะโมงเขตสองเลือกสจคนใหม่กาเบอร์สอง อำเภอหนองมะโมงเขตสองครอบคลุมพื้นที่ตำบลสะพานหินทั้งตำบลกาเบอร์สองตำบลกุดจอกทั้งตำบลกาเบอร์สองตำบลหนองมะโมงเฉพาะหมู่สี่หมู่หกหมู่แปดหมู่เก้าและหมู่สิบเอ็ดกาเบอร์สองโปรดเลือกนายปกรณ์เทพพจรเบอร์สอง เบอร์สองเบอร์สองเป็นสจเขตสองอำเภอหนองมะโมงคนใหม่ ขอนำความรู้คู่ประสบการณ์ในการทำงานพื้นที่เพื่อแก้ไขทุกปัญหาและพัฒนาอย่างสุดความสามารถให้กับพี่น้องชาวอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทของเรานายปกรณ์เทพพจรเบอร์สองต้องการแก้ไขปัญหาภัยแล้งซ้ำซากน้ำท่วมซ้ำซากให้ดีกว่าเดิมนายปกรณ์เทพพจรเบอร์สองใส่ใจปัญหาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่อยากพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากในอำเภอให้ดีกว่าเดิมนายปกรณ์เทพพจรเบอร์สอง พร้อมใช้หลักคิดในการนำระบบผังเมืองมาเป็นกรอบแนวทางในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนายปกรณ์เทพพจรเบอร์สองหลายปีที่ผ่านมาเสียดายเวลาที่ผ่านไปโดยศูนย์เปล่าเลิกทนอยู่แบบเดิมนายปกรณ์เทพพจรเบอร์สองขอเป็นคนเริ่มต้นอาสาเป็นสจคุณภาพเพื่อพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนโปรดเลือกนายปกรณ์เทพพจร เบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สองเป็นสจเขตสองอำเภอหนองมะโมงคนใหม่ นายปกรณ์เทพพจรเบอร์สองพร้อมผลักดันนโยบายห้าด้านห้าดีได้แก่การเมืองดีสร้างสรรค์ทำจริงโปร่งใสตรวจสอบได้เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเลือกปกรณ์เบอร์สองผังเมืองดีมีผังเมืองของประชาชนเลือกปกรณ์เบอร์สอง เศรษฐกิจดีสนับสนุนผู้ประกอบการรุ่นใหม่ สร้างงานในพื้นที่เพื่อดึงคนกลับบ้านส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเช่นสวนลุงเบิร์ตสวนวัฒนโชติสวนส้มโอลุงธงชัยเลือกปกรณ์เบอร์สองน้ำกินน้ำใช้ดีต่อยอดโครงการผังภูมิสังคมเพื่อการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งอย่างยั่งยืนเลือกปกรณ์เบอร์สองสายด่วนอบจศูนย์รับเรื่องราวแจ้งปัญหาผ่านไลน์อบจ เลือกปกรณ์เบอร์สอง ไม่ขายสิทธิ์ขายเสียงเพื่อชีวิตที่ดีกว่าเลิกทนอยู่แบบเดิมหนึ่งกุมภาเข้าคูหากาเบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สองมอบความไว้วางใจให้นายปกรณ์ เทพจรเบอร์สองเป็นสจอำเภอหนองมะโมงเขตสองคนใหม่เข้าคูหากาเบอร์สอง
อาจจะเป็นคนธรรมดาเท่านั้นสิ่งที่ใฝ่ฝันของคนที่กล้า มีไฟ ลุกท่วมในใจสจประชาชน